สวัสดีครับทุกท่านอยู่กันกับเพลงที่สองแล้วครับ เพลงที่สองเนี่ยก็เชื่อได้ว่าหลายท่านก็ยังจำเพลงนี้ได้ ไม่ว่าเพลงนี้จะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังอยู่ในการร้องในหลายๆช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการร้องผ่านร้านหมูกระทะหรือว่าร้านชิลดื่มก็ตาม เพลงนี้ยังคงเป็นเพลงในใจของใครหลายๆคนนะครับ สโลแกนห้องเราร้องได้ก็ขอให้ร้อง ร้องไม่ได้ก็ขอให้ร้องเป็นเพื่อนกันกับ เจ ซี นะครับ แล้วก็ร้องตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดโอเคนะ ผม intro ขึ้นมาเนี่ยหลายท่านน่าจะเริ่มร้องตามแล้วแหละ ท่านใดร้องทั้งเพลงไม่ได้ขอท่อนฮุกนะ คุ้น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 ไหม หัวใจมักง่ายนะครับ ของพี่แช่มแช่มลำครับผม มันก็ดีเหมือนกัน ให้ใจมันเจ็บสบาง มันจะได้เชื่อฟัง ไม่รักใครง่ายอีกแล้ว มีหมดให้หมด เลยต้องโสดน้ำแห้ว อกหักเขาแล้ว เจ็บไหมละหัวใจ เธอก็อยู่ของเธอ ไอเรามันแสหาเรื่อง ชอบไปทำสิ้นเปลือง เอารักไปฝากเอาไว้ แค่เขาทำเขิน ก็คิดเกินไปใหญ่ แล้วไงแล้วไง ต้องมานั่งล้างท่อน้ำตา จดจำไว้นะใจเจ้ากำตอกและย้ำไม่จำฝังใจ ใส่องหินฝังดินเอาไว้ อย่ามักง่ายรักใครอีกเลย คงอีกนานเหมือนกัน หัวใจจะหายอักเสบ ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บ อย่างไรก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสั่งช่วยสอน หัวใจคนเซอ พระคุณของเธอ จะจดจำฝังใจจนตาย เมื่อเขาไม่รัก ชอบอกหักรักเขาข้างเดียว อย่ารักเขาถ้าเขาไม่รัก จะอกหักหัวใจเสียเสียว จดจำไว้นะใจเจ้ากรรมตอกและย้ำให้จำฝังใจ ใส่องค์หินฝังดินเอาไว้ อย่ามักง่ายรักใครอีกเด้อ คงอีกนานเหมือนกัน หัวใจจะหายอักเสบ ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บอย่างไรก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยสั่งช่วยสอน หัวใจคนเซอ พระคุณของเธอ จะจดจำฝังใจจนตาย โอ้โอละเดอสะใจหัวใจมักง่าย มีไหมใครๆเคยหัวใจมักง่ายมีไหม เวลาที่เราเจอคนที่ใช่กับใจที่ชอบเดี๋ยวมันก็มักง่ายกับทุกคน เวลาที่เราเจอคนที่เราแบบมองแล้วว่าเฮ้ยเราตั้งใจคนนี้จะต้องเป็นคู่ชีวิตเราในอนาคตตราบจนวันสุดท้ายของวันตาย หัวใจมันจะมักง่ายแล้วมันจะวิ่งตามเขาอย่างไวเลย เขารักกลับมาก็ดีแต่ถ้าเขาไม่รักกลับมาวันไหนก็หัวใจมักง่ายก็อักเสบไปซะ แต่ในทุกความรักนะครับในสิ่งที่ร้าวรานใจมักจะมีสิ่งที่ดีซ่อนอยู่เสมออย่าลืม ขอให้ทุกท่านที่หัวใจอักเสบอยู่ก็รักษาแผลตัวเองนะเราต้องเหมือนเราต้องเหมือน เจ้าป่าเราต้องเหมือนสิงโตหลบกลับมาเลียแผลแล้วออกไปสู้ใหม่ เราอย่าไปยอมเรื่องความรักเราอย่าไปท้อถอยวันไหนที่เราเจ็บเราเลียแผลตัวเองให้หายไวออกไปสู้ใหม่สิกลัวอะไรเรา สู้ทุกระยะสู้ให้ชนะเหมือนผม ผมก็เป็นคนที่มีทิศทางในการต่อสู้ชีวิตที่หลากหลายนะครับในการสู้เพื่อความรักผมก็ไม่น้อยหน้าใครเบอร์หนึ่งเหมือนกันละเอาที่ ฝากเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่สองนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันเพลงปิดน่าจะเป็นเพลงจังหวะสบายๆวันนี้ผมเลือกเพลงจังหวะสบายๆไม่พาทุกท่านแดนมากมายแล้วกลัวจะเมื่อย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวขอบคุณผู้มีอุปการะคุณก่อน ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ทิปนะครับ ที่คำอธิบายเพิ่มเติมให้ทิปนักร้องที่หน้าช่องขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณทุกการอุปการะคุณของท่านในการกดไลค์กดแชร์ฟังวนฟังซ้ำบอกต่อ ชอบคลิปนี้แชร์คลิปนี้ ชอบคลิปไหนเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณในการที่บอกต่อช่อง ชักชวนเพื่อนชักชวนคนรู้จักให้มาติดตามเป็นกำลังใจให้กับนักร้องผู้ชายตัวเล็กๆจากต่างจังหวัดคนนี้ ขอบคุณทุกการอุปการะคุณของทุกท่านในทุกช่องทางครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันกับเพลงปิดนะครับ เป็นเพลงจังหวะสบายๆนะครับ ฝากเพลงนี้เป็นรอยยิ้ม เป็นความสุขสดใสของทุกคนก่อน ขอให้มีความสุขสดใสทุกครั้งที่ได้เข้ามาพัง เออ ไม่ผิดไม่ใช่ เจ ซี สิ เกือบจะดีแล้วเชียวกะว่าคลิปนี้ต้องไม่ผิด ถ้าไม่ผิดไม่ใช่ผมให้อภัยผมด้วยนะ ผมเป็นคนที่ชอบพูดผิดพูดติดขัดนะครับ ดีเท่าไหร่ผมไม่ติดอ่างตรงนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสนะครับ สดชื่นมีรอยยิ้มเบิกบานใจทุกครั้งที่ได้เข้ามาฟังคลิปที่ผมร้องเพลงในช่องนี้นะครับ แล้วฝากความสุขเป็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ความสุขส่งได้ผ่านเสียงเพลงครับผม เจอกันเพลงถัดไปนะครับ See you นะ เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย